เรื่อง มีคอมเมนต์หนึ่งถามมาว่า ยิงไกลสุดได้กี่เมตร แล้วก็ยิงใกล้สุด ได้กี่เมตรนะครับ คือกล้องตัวเนี้ย มันส่องได้ไกลอยู่แล้วนะ ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงที่ว่าปืนเนี่ยมันยิงได้กี่เมตร ถ้าหากว่าเราปรับไว้ประมาณ อย่างแบบเนี่ยที่ผมส่องไปอยู่เนี่ย ถนนนู่นนะครับ ประมาณ100 เมตรนะครับ ถามว่ายิงโดนไม่โดนนะครับ นู่นนะครับ ป่ายางนู่นก็ได้นะครับ100 กว่าเมตร มันยิงได้หมดครับ แต่ว่า เราต้องปรับนะฮะ ต้องปรับให้ ยิงให้โดนเป้า ถ้าหากว่าปรับไกลยังไง บางคนที่เป็นแล้วก็ไม่ต้อง ไล่ไป แต่บางคนที่ไม่เป็นก็ต้องได้ไล่ไปนะครับ คือการไล่เนี่ย เราก็ปรับ 40 เมตร 50 เมตรไปนะครับ แล้วก็ ว่ากันไปนะครับ 60 70 80 จนถึง100นะครับ แต่คุณจะยิงไกลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เป็น100 200เป็น100กว่าเมตรเนี่ย ถ้าว่าเป็นทุ่งนาที่มีเป็นทุ่งกว้างๆมีนกเยอะๆไกลๆอะไรเงี้ยเราก็ปรับไว้100 กว่าเมตรก็ได้ ยิงได้ครับ ถามว่าใกล้สุดเท่าไหร่ ก็ใกล้สุดก็ เมตรหนึ่ง2 เมตรยิงได้หมดครับ แต่ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วยครับ ดูตรงที่สโคปเราเนี่ยฮะ เนี่ย ของผมมัน24 เท่า มันเขียนว่า6เนี่ยฮะ6ถึง24นะครับ ก็คือ ระยะ6 เมตรลงมาเนี่ย ระยะ6 เมตรใกล้เข้ามาหาเราเนี่ย มันจะ มองไม่เห็นเส้นครับ เส้นเล็งเนี่ย มันจะเบลอครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเส้นเล็งนะฮะ แต่ถ้าคนยิงเป็นก็ จะกะระยะเอาถ้าเราตั้งไว้ประมาณ30 เมตร เราก็ยิงใกล้ๆเนี่ย เราอาจจะมองไม่เห็นมันเท่าไหร่ แต่ก็ยิงได้นะครับ มันก็จะเป็นตัวแบบเบลอๆหรืออาจจะเต็มกล้องไปก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเรายิงใกล้เกินไปเนี่ย ระยะ2 เมตร 3 เมตรเนี่ย เราก็ปรับให้อยู่ที่6เนี่ย ให้ปรับที่6แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยปรับสุดเลยนะครับ ก็เอาขึ้นไปจนสุด นะ ก็คือปรับอยู่ที่ระยะมันเขียนบอกว่านี่เนี่ยระยะการมองเห็น10 เมตรเนี่ย คือ ระยะ10 เมตรลงมาเนี่ยมันจะเห็นนะ แต่มันเส้นเล็กมาก คนก็ต้องสายตาดีหน่อย มันแล้วแต่ที่เราจะปรับสโคปใส่นะครับ เนี่ยสโคปตัวเนี้ยไอ้ปืนเนี่ย เป็นกล้องเนี่ย เราแล้วแต่ว่าเราจะเอากี่เท่า ถ้าหากว่าแบบยิงเร็วๆใกล้ๆระยะ 2-3 เมตร ก็เอา เป็น2ขึ้นไปจนถึง9อะไรเงี้ย อย่างอันนี้ของผมนี่ก็คือ 6 เท่าถึง 24 นะฮะ การมองเห็นไกลนะครับ ถามว่ายิงแม่นไหม มันก็แม่นหมดนั่นแหละครับ ถ้าว่าเรายิงโดนนะฮะ มันก็ขึ้นอยู่ว่ายิ่งไกลเท่าไหร่ เราก็ต้องนิ่งเท่านั้น การยิงก็ต้องนิ่งให้มาก มากที่เท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็คือหากว่าพูดง่ายๆ คือไม่ต้องให้ขยับ ถามว่ายิงไกลไหมเนี่ย จากเนี่ยไปหาไอ้ต้นยางที่ฝั่งนู้นนะ ยิงได้ครับ โดนยังไงก็โดนครับ ระยะขนาดนั้นนะ เพราะปืนกระบอกนี้มันแรงอยู่แล้วครับ แรงมากนะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ ถ้าให้ผมยิงอะโดนยังไงก็โดนครับเนี่ย จะเป็นไก่เป็นนกก็โดนครับ แต่ว่าจะให้มันแบบ 100% เลยเนี่ย มันก็ยากหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันไกลนะครับ ถ้าเราส่ายนิดนึงเนี่ย มันก็มีผลระยะไกลมาก ลูกปืนออกไปมันก็จะมีการเหวี่ยงออกไปซ้ายขวานะฮะ หรือว่าขึ้นลงก็แล้วแต่เราว่าเรานิ่งขนาดไหนการยิงนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ